5,000 กว่านู่น ยายเปา ยายเปาแจผ่านแล้วแหละ อ๋อ รู้จักกันไหมเนาะ มาปรากฏตัวหน่อยสิคะ บ่แม่นว่าเป็นคนจันทน์ มันบ่สะดวกกับครอบครัวเฮาคือกัน ผู้ใดเขายอมรับ บ้านยายเสาเนี่ยมีทั้งกล้วยหอม กล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วยน้ำว้า ยายเสาก็บ่ค่อยสิดีโตเนาะพี่น้อง กับหม่องเฮ็ดหยังบ่ได้ เดี๋ยวก็เหลี่ย เดี๋ยวก็เหลือง ให้เฮงๆ ปังๆ อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า ทุกคน สวัสดี ทำไมมันแดดอย่างนี้เนาะ ซื่นไป <laughs> ก็ได้เฮ็ดต่อ แนวบ่ได้ไปไสมาไสเนาะ ก็ยายเสาสังเกตเบิ่ง คู่ใดเพิ่นดังๆ ปังๆ เพิ่นได้ ใหม่ก็ยังบ่ผ่านคือกัน เป็นคนใหม่ตอบกลับ เดี๋ยวก็ขยะเต็ม ขยะเต็ม ยุ่งยุ่งยากยาก ยุ่งบ่พอสิได้หยังเนาะพี่น้อง ยายเสาว่าสิไปปลูกตะไคร้เนาะ ดี อ๋อ นี่นึกขึ้นได้ เพิ่งแดดแจ่มออกมาเลย บัดนี้ร้อนเลยพี่น้อง ยายเสาไปบ่ทันน่ะ ก็มาพักผ่อนที่บ้านแป๊บนึง ยุ่งยุ่งยากยากก็ดูแลแทนกันไปเนาะ ความเป็นห่วงอย่างอื่นไม่ได้นอกจากซักผ้าตากผ้าแดดดีๆ อย่างเงี้ย ไปถ่ายรูปไสก็บ่ได้ มีแต่ว่าลบข้อมูล ลบข้อมูล โทรศัพท์กับอันนี้มันกะบ่ได้กินหยังแล้ว ลูกผัวเขาก็รำคาญเนาะ บ่ได้ ฮอดเวลาเฮาก็ต้องรีบมานั่ง มาเด้อ เด้อยาย นั่นล่ะ บายบายจ้า เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ บายบาย <laughs> ยายแต๋ว หรือว่าไม่ใช่คนไทย คนไทยหรือเปล่า ไม่เห็นคุยอะไรเลย ครีเอเตอร์ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า AI ใจดี ศัพท์ยายเสาก็หัก <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ยายเสา ให้ลงตัวนี้ ขอบคุณจ้า ยายเสาก็สิลงลา ลงไลฟ์เด้อจ้า ปิดบ้านไลฟ์หน้าพ้อกันใหม่จ้า เห็นบ่ได้ก็ขำอยากหัวนำ จะแม่นเพิ่นอารมณ์ดีคัก <laughs> บางเทื่อยายเสาก็ท้อคือกัน เหนื่อยก็เหนื่อย บางเทื่อนะ อ๋อ 14 นาฬิกา อ๋อ ใช่ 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 เมื่อวานนี้ดู ผู้เพิ่นดังแล้วเพิ่นก็ดีเนาะ สุมาลี บัวทอง ที่มีดปอกกับที่นี่มันเข้าลึกหรือมันไม่ดีแล้วอะ เราต้องเอา เนี่ย กินข้าวเสร็จก็มานั่งไลฟ์อยู่เนี่ย <laughs> ยายเสาก็ไร้สาระอะไร ไม่แต่กล้วย เดี๋ยวซื้อฝากไปจ้า บ่ตรงเวลา ยายเสาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็บ่เป็นเนาะ เฮ็ด ตัดต่อเฮ็ด แล้วก็ไปหว่านปุ๋ยก็ <laughs> ลงมาจันทน์ <laughs> เที่ยวขึ้นเที่ยวลงปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย มาหรือยังเนาะ กลับมาจากบุรีรัมย์หรือยังเนาะ ใหม่ ม.สุวรรณเนี่ย มีเวลาหลายๆ ก่อน ไลฟ์หน้าจั่งคุยกันใหม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ให้โชคดี มีชัย มีตังค์ใช้เด้อจ้า คุณเปาอ้วนก็พูดไปไง คุณเปาอ้วนก็ตั้งชื่อเปาเปาอ้วน ที่จริงแล้วหุ่นดีไม่อ้วนหรอก แซ่บๆ เด้อจ้า แซ่บๆ เป็นคนใหม่เพื่อคนที่ ยายเสาสังเกตเบิ่ง คู่ใดเพิ่นดังๆ ปังๆ เพิ่น ตอนเช้ายายเสาก็ดูโทรศัพท์อยู่ไม่เห็นนะ ระบบเขาเจ้าก็เตือนอยู่ตลอดนะ แต่บัดนี้ ใหม่ ม.สุวรรณ มา บางใด ใหม่ก็ยังบ่ผ่านคือกัน ว่างเนาะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เป็นคนใหม่ สวัสดีรอบห้องจ้า แดงทุกเทื่อมันเขียวอยู่นะ เบิ่งมื้อเช้านี่ตัวหนังสือแดงว่ะ ตัวเลขแดง บอกว่า สบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ สวัสดี เดินทางปลอดภัยค่ะ ก่อนจ้า ปอกอย่างนี้ แล้วก็อ้ำ <laughs> เมื่อวานนี้ฝนตกไหมคะ เสาก็เลยไลฟ์ 4 โมงแล้วมันไม่มีสัญญาณน่ะเนาะ จำได้แล้ว <laughs> ครั้งเดียวค่ะ ค่ะ ค่ะ ยายเสาเมื่อยคือหยังนี่ ว่าสิบ่ไลฟ์ ว่าสิบ่ไลฟ์ก็คึดฮอดหมู่พี่น้องเอ้ย ลืมเอาอัน เดี๋ยวก็ลดลงไป 6,000 <laughs> แบบนี้ก็มันมาค้างคอลอคอลออยู่ บัดนี้ยายเสา มันสิฮอดไสเป็นเด้อ ถ้าบ่บายโทรศัพท์ก็บ่เห็นหมู่ ถ้าบายโทรศัพท์ขึ้นมาก็เห็นหมู่ ก็ไคแน่ ก็นำเพื่อนๆ มาให้ยายเสาเด้อจ้า เขาก็ผ่านดาวอย่างเดียวแค่นั้นแหละ คุณเปาเปาอ้วนทำงานก่อนนะคะ นำเปื้อนๆ มาให้ยายเสาเด้อจ้า ถ้าคนไทยก็คุยกันหน่อยสิ ถ้าบ่บายโทรศัพท์ก็บ่เห็นหมู่ ถ้าบายโทรศัพท์ขึ้นมาก็เห็นหมู่ก็